เดินทางกลับแล้วนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับสำหรับในคู่นี้นะครับในคู่นี้นั้น เราได้ รับเกียรติจาก ท่าน ผู้ช่วย สุชินจันโฉม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ บ้านวังกะพี
เหม็นเมาเข้าปาก
ครับ และ และได้รับเกียรติจากท่าน นายกสุเทพพันนิเทศนะครับ ก็คู่นี้ก็ ท่านสนับสนุนแก้บนนะครับ
ไม่ตก
ท่านนายกนะครับท่านสนับสนุนแก้บนสามคู่ด้วยกันนะครับ นี่เป็นคู่ที่หนึ่งที่ท่าน แก้บนนะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับขึ้น มอบอะไรให้กับนักมวยนะครับ ท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลหัดขวดนะครับและผู้ช่วยสุทิน จันโฉมนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ บ้านวังกะพีนะครับตำบลวังกะพีของเรา
เอาน้ำแข็งมาครบ
ครับขอขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณ นะครับสนับสนุน การจัดมวยในวันนี้นะครับก็เรามีท่านคณะของท่านตัวแทนของท่านสสกฤษณาศรีหลักษ์นะครับซึ่ง นำโดยท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านสจ สราวุธบุญเกตนะครับพร้อมทั้ง ท่านสจปรีชา พิมสารจากอำเภอท่าปลาเขตหนึ่งท่านสจ
เปลี่ยนเสียเยอะ
สุชาติเชื้อหงอ๋อท่านเลขานะครับเลขาประธานสภานะครับและท่านสจ นฤพนาถภูมิลินทร์สจเขตสามเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ได้ร่วมสนับสนุน มวยสลากพัตรวัดท่าทองของเรานะครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
เอาครับเดินทางมาถึงวันที่สามวันนี้ ขอบคุณกับผู้การทุกท่านนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นเพชรนิยม สี่สิบปลายปลายห้าสิบต้นต้น แดงชื่อว่ากำปั้น โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ ของอาจารย์ชาติ เอาที่ครับทีมใจสิงห์นำทีมมาเองวันนี้ ส่วนทางด้านน้ำเงินครับมวยจากปองแดงจังหวัดตากครับ คมเพชรเล็ก บูมการเกษตรครับจากปองแดงจังหวัดตาก
โลเทสโล
คุณชาติก็โอเค
โลหนึ่งสองสาม
แม่ใครเสียงหล่อเท่านั้นเนี่ย โอ้ผู้ใหญ่เบิกก็เสียงหล่อเท่านั้นนะ ขนาดแค่เทสยังหล่ออะเสียงอะ ไอ้ไอ้ดาราเอกเบอร์ประกรณ์เลย น้ำเงินน้ำเงินไอ้ดาราเอกอยู่น้ำเงิน เออไอ้ไม้เบอร์ประกรณ์ ผู้ใหญ่ประจำเขามวยของผู้ใหญ่ประจำแต่หลานไม่ได้ต่อยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเลือกต่อยตัวเนี้ยมันไม่เอากับของหลานผู้ใหญ่ ไอ้นี่ก็หลานเหมือนกัน ใครมีทุนการศึกษาก็บอกมีไหมน้ำเงินมีไหมค่าน้ำมัน มีไหม ไม่มี
ไม่ชอบเล่นการพนันครับ ไม่ชอบเล่นการพนัน
เพราะยังไม่เคยเห็น ยังไม่กล้าเสี่ยง เพราะยังไม่เคยเห็น กำปั้นโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก คมเพชรเล็ก บูมการเกษตรครับ ถ้าโทรศัพท์มาก็เจอเนี่ยไม่ได้หนีกันนะครับแบบนี้ โอ้ถ้าอายุก็น่าจะเกรดเดียวกันนะครับ หมอหนึ่งหมอสองต้นๆเลยนะครับ ที่ คมเพชรเล็ก สายโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก ก็ดูว่า เก่งขนาดไหนครับ วันนี้ก็ มาเปิดตัวช่วงงานจักรพรรดิวัดแรกครับ ของโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กมีรายการต่อยของ งานของโรงเรียนครับกีฬาโรงเรียน คัดตัวเพลงชาติครับ ไอ้ยับ ว่าเชื่อว่ากำปั้นครับ ปับ ไอ้จับเข้าหาต่อครับ อือ ผมเพชรเล็ก จอมเสียบจากโป่งแดงจังหวัดตาก มาฝ่ายสุดท้ายนี่ แต่เราได้เสียไปห้าพันครับ โอ้โหช่วงนี้ก็เลยติดติดลมอยากชกอีกทีนี้นะครับปักขวาเปรี้ยง ไอ้จับพจับ เข้าหาต่อครับกำปั้น โรงเรียนกีฬาพิษณุโลก เชฟ เดี๋ยวเราขอผู้ใหญ่ประจำแจประมาณคู่ที่ห้าครับ คู่ห้าคู่ห้า คู่เสริมคู่เป็นคู่ที่ห้า คู่ที่สาม คู่หน้า โกโก้กับโลศิลา รวบจับลัดล็อกเจาะตี ว่าโอ้โหกีฬาไม่ใช่มิตรมัดครับ ตามต่อครับแบบนี้ ให้จับ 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 โอ้โห มาผมเพชรบอก ถ้ากระโดด อายุไม่หนีก็นี่ไม่กลัวใครอยู่แล้วครับชั่วโมงนี้ปักปัก เข้าหาต่อครับขวาเตะ ให้จับให้จับให้จับ จับปั้น ซ้ายเปรี้ยงขวาคืน เม็ดต่อเม็ดทีต่อทีอันต่ออัน โอ้โหนี่ก็ น่าได้ เขาเรียกว่าได้เครดิตของเพื่อนเลยครับ ที่ได้ดูมวยสายรายการพิษณุโลกปักปักรวบรัดล็อกเกาะกดเถิบ มา ให้จับให้จับ หมดยกก่อนครับ
มันแรงไม่ไหวซะแล้วมั้ง
ใจสิงลูกน้องได้มาอะไรเนี่ย ได้อะไรบอกเลยนะใจสิงลูกน้องอ่ะ ไอ้สิงห์ขนองกับไอ้สิงห์ทองอ่ะ เอา คมเพชรอาชีพห้าร้อย อาชีพห้าร้อยจากเจ๊ตูนไปเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อน ห้าร้อยห้าร้อย
เฮ้ยเขาอัดฉีดห้าร้อยนะ
โอ้โห สไลด์แมงเม่า
เฮ้ยเขาอัดฉีดห้าร้อยนะ
ขยับหลบมาไม่ต้องอยู่ตรงมุมก็ได้ออกมากลางๆนี่ก็ได้
ยกนี้ตั้งเตะ
อาจารย์ชูชาติก้าวกิจครับวันนี้
เตะไปเรื่อย
มา ร่วมสนุกสนานด้วยอยากมาเที่ยวครับอยากมาเที่ยว ประทับใจอุตรดิตถ์ พรุ่งนี้อยู่ไม่ได้อาจารย์อยู่ไหม
รู้เปล่า
กลับก่อน
เฮ้ยเขาอัดฉีดห้าร้อยนะ ไม่ไปสอนที่มุมเลยลูกน้องเจ็บขารู้เลยไปเปิดอะไร
อ๋อมารับอาจารย์หนึ่ง
นี่ลูกรัก
หัวจะเบี้ยวงาน
ถ้าไม่มานี่ไม่มี
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพี่ชาติพาเข้าเมืองไม้ก่อน วันพรุ่งนี้คุณเอารายการกุมารทองโทเส้นกับ มวยสายส้มของเสียเรียมบอกเสียเรียมบอกพาพุชู วันพรุ่งนี้ กุมารเงินไปพักกับทัพประวาน ส่วนที่ห้า ดูชุดของ เอส พี พี วังเจ้าเพลงครับ เพชรยอดลอยกับสมเด็จพยัคฆ์ดอยกับเมืองงาม หัวรุ่นรุ่น เอาครับยกที่สองครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน กำปั้น โอ้โหเพราะบางครั้งนี่กำปั้นที่มานี่ หน้าตาเปลี่ยนไปเรื่อยครับ แต่ชื่อกำปั้นนี่แหละครับ ขยับขยับ ขยับ ปากซ้ายเปรี้ยงขวาคืน กำปั้น ขยับ ขยับ ชับ ชับ ขยับ ขวาต่อกำปั้นขวาลงซ้ายเตะ โอ้โห ขยับขยับ ขยับ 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 ปับ ปับ ยัง ยังต้องจ้างจึงจึงเขาแบบนี้ เปิดเกมแต่ว่ากำปั้น โรงเรียนกีฬาพิษณุโลก ชก คมเพชรถีบปากโอ้โหบังขวาเปรี้ยงกำปั้น อาจารย์ เอาเข้าไป ชก ขยับขยับ ขยับ ขยับ มามาไปไหนก็ขวาเปรี้ยงมาขวาเพิ่มตีกำปั้นคมเพชรติดหักดันรัดล็อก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 คมเพชรรอบเขย่าขยงเฮ้ย มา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  มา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  ขยับ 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 ขยับก็หาครับกำปั้น คมเพชร พิษณุโลกกับตากครับ โอ้โห มา เชิบ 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 ปักปักกำปั้นแข้งคมเพชร เชิบ มาเปิดเกมต่อครับกำปั้น ปักคมเพชรซ้ายกำปั้น มา ไม่ถอยแล้วครับแบบนี้ปักปักกำปั้นเฮ้ยกำปั้น เอาเข้าไป ตามต่อครับพี่น้อง โอ้โหใครจะกินใครครับขยับขยับ มา ขยับ ขยับขยับ ขยับ ขยับ ใช้เวลาคิดเยอะครับแบบนี้ เชิบซ้ายกำปั้น ซ้ายเตะตัดล่างครับ ซ้ายหลุดขวาเพียงมันขวาคืนเสียบรวบจับรัดตีคมเพชร แม่โยกรัดโยกกอกอกอ แม่ แม่ก่อนครับโอ้โหผ่านไปสองก็ตัวดูสามสี่ห้า
ไม่ได้วะ โอ้ ไปเลยนะ กลางยกให้เอากลางยก แย่งกันต่อแล้วมวย
เอาตาเศร้านะครับมวยจะชกคนที่สอง ไปจองที่วันที่ยี่สิบห้า
โอ้มันแรงเรา
หวังหมูไปจองที่วันที่สามสิบ ไข่สูงไปจองที่วันที่สามสิบ
แกไปลอกการกล้วยชุบน้ำมันมาเลยนายก
มวยชกคนที่สอง เอาเลือกเอาจะไปขายกลับไวก็ไปไข่สูง
ไปดูแลไหมลูกพี่เลยไปตัด
อ่าอยากรอคนก็มาอยู่ป่าเศร้าหรือว่าวังหมู
นายก
วันเดียวกันหมด
แกให้ลูกน้องแกไปตัดการกล้วยมาเลยนี่ ชุบน้ำมันมาเลย
แล้วแพ้ฉีดใครบอก มาผ่านไปสองยกยังมอง ยังอาวุธยังไม่ได้มีน้ำเงินอาฉีดห้าร้อยครับ เดี๋ยวก็หัวค่ำเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเริ่มบางละเริ่มบางละ หนึ่งพัน แดงกำปั้น ใจสิงของน้องอาชีพหนึ่งพัน จากเก่งทุเรียนหนึ่งพันแดง เก่งทุเรียนวางสีสูบ ก็มาเปิดตัวก่อนครับ สลากพัดปีนี้ก็เป็นวัดแรกครับของโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก เพราะว่า พอไม่แกร่งทีไม่ปล่อยครับอาจารย์ชาติ อีกสองพันเป็นสามพัน ใจสิงสามพัน กำปั้นสามพัน สามพันปัก ขยับ ขยับ โอ้โหช่วงก่อนแล้วก็ตรงนี้ก็ ย้ำเขาบอกเขาว่าแพ้ไม่เป็นนะครับกำปั้น ว่าสารพัดวันแรกครับ ขยับสามพันกำปั้น ขยับถีบ กำปั้น เข้าหาต่อครับ เชิบ เชิบ รับแล้วก็ฉีดห้าร้อย มาแดงสามพันปากขวากำปั้น ปากขวาเพชรเอากำปั้น เออ มา มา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  ขยับ ขยับขยับขยับ ขยับซ้ายเตะ ไปถึง สามพัน ปักโคมเพชรจับกำปั้นรวบรัดตีกำปั้นหัวโคมเพชรไล่แขนดันกดกดกดตีโคมเพชรเลื้อยลัดแล้วตีกำปั้น เออตีกำปั้นเอาเฮ้กำปั้น มา ยกไม่ยุบย่อไม่ย่อยกไม่ย่อหมดไม่หมดสามพัน เปิดเกมต่อครับกำปั้น ขยับ ขยับ ขยับขวาจอกำปั้น ปากโคมเพชรแข้งขวาโคมเพชร โอ้โห เม็ดต่อเม็ดครับแบบนี้ ขยับ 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 มา โอ้โห ปากโคมเพชรขวากำปั้นเออถีบกำปั้น โย่ เออ ปากหลุดมาคู่ขวากำปั้นเอา เอาเข้าไป โอ้โหยังชิงไหวชิงพริบชิงการออกจังหวะเขาแบบนี้ แม่ ขยับขยับ ขยับ ขยับถีบกำปั้นขวากำปั้นเอาเออ เออปากซ้ายหลุด ปากกำปั้นโคมเพชรกำปั้นเอามาเอออายา เอาปากกำปั้นรวบรัดล็อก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 ไล่แขนตีโคมเพชรรวบขวางดัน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 ขวางกดกดตีกำปั้นโคมเพชรกำปั้นเอากำปั้นกำปั้นโคมเพชรกำปั้นโคมเพชรกำปั้นเอาเออโคมเพชร ตามต่อครับ โอ้โห มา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  มายกสามครับ มา ขยับ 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 ขยับเอาเฮ้ยเฮ้ยปักกำปั้น โอ้โห ขยับ หมดยกเอาละพออีกสองยก โอ้โห ต้องตามกันต่ออีกสองยก
โบมไม่หนีแล้วนะโบมเตะขวาจับไหนเลย
สามพันนะกำปั้นมีอาชีพสามพัน สองมือมีอาชีพห้าร้อย
โบมไม่หนีนะ
ทางด้านของคมเพชร
เตะขวาแล้วจับไหนขึ้นบนเนี่ยเมื่อกี้แหละแต่ขยันซ้อน
เราไปไปกลับเป็นสี่พันกำปั้น สี่พัน
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
ให้พันให้เป็นห้าพัน กำปั้นห้าพัน
อย่าไปหนีนะราคามันไหลกลับแล้วนะ เตะแล้วก็จับในข้างบนเนี่ยแล้วขยันซอย
เอาละครับผ่านไปสามยก เออเอาแล้วครับต่างคนต่างบอกต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดิน ไม่รู้ใครจะเดินใครจะถอย
ออกเลยนะยกนี้ไม่ต้องหนีแล้วไม่ต้องหนี
ห้าพันนะ
ขยันเตะหน่อยขยันเตะ
นะไม่ต้องออกไม่ต้องหนีแล้ว
คู่ต่อไปเป็นจอยพร้อมโกโก้ กับเลิศศิลา แล้วจะมาเป็นคู่ของผู้ใหญ่ประจำก่อนครับ
พอเข้าไหนเราก็ขึ้น
ไนกับดาราเดช
เข้าไหนเราก็
ดาราเอก แล้วก็มาเป็นคู่ของเพชรรุ่งโรจน์กับก้องเกียรติ
เตะน้ำนะเตะ
หงดำกับบิ๊กโฟ
เบิร์มขึ้นบนแล้วสวยแล้วขึ้นบน
เพชรอานนท์แผงลิฟ บุญพองประธาเพชรเดินชนประกายเพชร จะหายทั้งหมดแล้ว หมดละบางละ
ไม่หนีนะ
ยกสี่ครับ ห้าพัน น้ำเงินมีห้าร้อยแดงมีห้าพัน ปัก เอาไปต่อ มา เฮ้ ปัก ปัก เฮ้จับปักปัก รวบจับตีโคเพชรกำปั้น เสียบกำปั้นกำปั้นกำปั้นเอาโคเพชรกำปั้นโคเพชร รวบจับล็อกเฮ้เสียบว่าต่างคนต่างสับต่างคนต่างตีครับ ตามมาต่อครับ
ไม่ถอยไม่ถอย
ขยับขยับ ขยับขยุบขยับขยับขยับ ขยับที่กลับไป เอาหาต่อครับ ขวารถโคเพชร ขยับ โคเพชรกำปั้น รวบตีโคเพชรกำปั้น โคเพชรกำปั้นโคเพชรกำปั้นเฮ้ แยก แยกกันครับ แยกกัน ห้าพัน มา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  ขยับขยับขยับปากกำปั้นสับกำปั้น รวบขวากัน ตีโคเพชรเฮ้ รัดล็อกเจาะตีเสียบขวากันสับรัดล็อกแล้วเอาสับโคเพชรกำปั้น โคเพชร โอ้โห เร็ว มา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  ขยับปักขวาเตะ โคเพชร เฮ้ เฮ้ปากกำปั้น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 โคเพชรกำปั้น ขยับขยับ แม่โคเพชรต่อครับ ครับปากขวาเพี้ยเอาปากขวากำปั้นเฮ้ยคมเพชรกำปั้นคมเพชรกำปั้น โอ้โห โย่ขยับขยับขยับ ป้าชื่อว่ากำปั้นครับ โอ้โหเจ้ากำปั้นเอาขวาเพี้ยขวาคืนปากปากคมเพชร ปากคมเพชรกำปั้นเสียบแทง บิดบิดบิดเอาเฮ้ยเสียบขวางดันกดเฮ้ย แรก แรกสองครับ โอ้โห ขยับ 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 ถีบ คมเพชร เข้าหาต่อครับ ครับ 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 แม่ ปากปากเอาตัดแทงเอาขวาจอเอาเฮ้ยเฮ้ยปากเอาซ้ายเฮ้ยเอาหักเฮ้ มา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 หมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดขยับซ้ายจอ ขยับขยับ ขยับ เออปากปาก แม่เออปาก ครับปาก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 เฮ้ยเชือก ครับ ออกจอกโอ้โห
ดึงยันยกสี่เลย เฮ้ยดึงเลยไม่กล้าขึ้นมา เฮ้ยยกห้ายกสามมา อย่าไปอย่างนั้นดิเขาจะต่อยหมัดเนี่ยออกโยกโยกยับยับเตะหมุนยับยับเตะหมุนแล้วมา
ครับก็ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยเหมือนเราต่อขาดแล้วนะ
จบจากคู่นี้นั้นก็จะขอเรียนเชิญ
เหมือนเราต่อแล้วนะ
ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลหนองกะพีนะครับคุณโสแก้วชัง
ยับยับยับเตะขวาออก
ก็มอบเงิน สนับสนุน มวยสลากพัดในปีนี้นะให้กับคณะกรรมการวัดท่าทองนะครับและท่านยังเป็นตัวแทนของท่านนายกอนุพุทธเมืองนะครับ มอบเงิน สามพันบาทนะครับให้ก
เราต้องรีเก relay เกมัเขาให้ช้าลงเราต้อง
บทางคณะกรรมการ
relay เกมเขาให้ช้าลงหรือเปล่า
และตัว ท่านโสแก้วชังนั้นมอบส่วนตัวอีก
เขาเดินมาต่อยเราก็ยับยับเตะขวาถีบบ้างอะไรบ้างจุก
สองพันบาทนะครับ
เนี่ย
ให้กับ
เวลาเขาเดินมาเขี่ยขาเนี่ยเขี่ยขาแล้วก็ปัง
คณะกรรมการวัดท่าทอง นะครับก็จะเรียนเชิญท่านขึ้นมอบมาลัยพร้อมมอบเงินและเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พงษ์พัฒน์
พอเขาเดินมาไม่มีหลักเราก็เดินมาเราเขี่ยขา
กาวิไล เป็นตัวแทนของคณะกรรมการ รับเงินนะครับคู่ต่อไปพร้อมทั้งมอบมาลัยให้กับนักมวยนะครับ
ออกมางี้แล้วก็ถีบตีนคอยถีบไว้ ตีนอย่าฆ่าตายดิต่อยมวย
ยกเดียวหนูยกเดียว ครบยกเดียว เขามีเขามีอาชีพให้ห้าร้อยนะใครไม่รู้ เจ็ดจุดเจ็ดจุด เออมีอาชีพห้าร้อย
อาชีพห้าพันกับปั้น
ฝั่งนี้มีห้าร้อยไม่ได้นายก
ตรงนั้นมีห้าร้อย
เออมีอาชีพอยู่
จากเจ๊ตูน
เออ ฉลาดฉลาดเอาลูกฉลาดหน่อย
คู่ต่อไปจะเป็นโกโก้ กับเลิศศิลา ก็จะเป็นคู่มวยของคุณตาประหยัดจันครับ ไม้กับกำปั้นดาราเอก ไม่ว่าจะมีผู้ใหญ่ติ๊กคนสวยนะครับ ยกสุดท้ายครับ ห้าพัน ปักชื่อว่ากำปั้นครับ ปักขวาเตะ จับ ปักล้วงลำตัวล้วงลำตัวปักปักปักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยปักเฮ้ยมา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  ขยับ ขยับขยับ ขยับขาจะขวาคืน เข้าหาต่อครับกำปั้นขวาคมเพชร ปักกำปั้น เออมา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 ห้าพันปักกำปั้นรวบจับเสียบเด็ดรัดรอบจอเสียบตีเชิบอาจารย์ โอ้โห ขยับ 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 ขยับปักปักปักกำปั้นเฮืบ เฮืบปักกำปั้นกำปั้นโอ้โห แม่ ครับ เห็นรวบครับแบบนี้ ขยับขยับขยับปัก สีทั้งไหลครับ ครับ ครับ มาปัก โอ้โหมวยโรงเรียนกีฬานี่ ส่วนใหญ่พื้นฐานก็สากลสมัครเล่นนะครับ มวยไทยสมัครเล่นสากลสมัครเล่น เตเร่งกระโพนรัว เข้าสู่ช่วงปลายยกครับ ปับ ฮึบ แม่ ฮึบ ชึบ ชึบ เดี๋ยวเราตั้งรถมาก็เวลาพักผ่อนน้อย ปับปับ ปับปับ จับ ปับ โอ้โห ไม่ถึงครับ แม่ รู้ว่าเป็นปีครับ ออกจบโอเค อันนี้สั่งเลย ต่อยไม่โดนแล้วฮะ จะไปยืดเยื้อร้อนอากาศร้อน
เพชรเออเพชรเอามาถ่าย
ช่วงดึกอันตราย
เออ
แม่ แถมเงินครับโอ้โหก็ยังเป็น ขวัญใจของเวทีนี้อยู่ทั้งเพชรดำแล้วก็ของเพชรเล็ก วันนี้ขอบคุณครับทีมงานวงการเกษตร